Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ นินจา นักฆ่าพญายม หนังในปี 2009 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ในยุคศักดินาของญี่ปุ่นนั้น นินจาคือนักรบรับจ้าง ซึ่งผ่านการฝึกศิลปะการต่อสู้ การอาชญากรรม และการลอบสังหาร เมื่อกลายเป็นพวกนอกกฎหมาย ในช่วงปีคศ 1600 ประเพณีนี้จึงถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับ ศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายนี้ ถูกถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ณ สำนักเซนเซทาเคดะ พวกลูกศิษย์ต่างพากันฝึกฝน ทั้งวิชาดาบ ธนู ดาวกระจาย และเซนเซก็ยังมีลูกสาวที่เขารักมากที่สุด นั่นก็คือ นามิโกะ ที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับลูกศิษย์ชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเคซี่ เขาเป็นเด็กกำพร้าถูกพาตัวมายังสำนักตั้งแต่ยังเด็ก เขาเติบโตที่นี่ เขาจึงรักและนับถือเซนเซมากเหมือนพ่อคนหนึ่งของเขา และในสำนักก็ยังมีลูกศิษย์ชาวญี่ปุ่น อีกคนหนึ่งที่เก่งที่สุด เขาไม่ชอบเคซี่ที่เป็นชาวต่างชาติ แต่มาฝึกและอยู่ในสำนักของคนญี่ปุ่น เขาชื่อว่ามาซัสึกะ มาซัสึกะก็รู้สึกจะชอบนามิโกะอยู่เหมือนกัน แต่เธอกลับไม่ชอบเคซี่ มาซัสึกะจึงคิดแค้นเคซี่มาโดยตลอดที่อยู่ในสำนักนี้ และเซนเซก็ยังมีกล่องอาวุธลับจากรุ่นสู่รุ่น อาวุธของนินจาที่มีพิษสงร้ายแรงที่สุดแต่ละชิ้นต่างมีประวัติ นั่นก็คือโยโรอิบิสึสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของนินจาคนสุดท้ายสำหรับอาวุธของนักรบนินจามาหลายยุคหลายสมัย พลังอำนาจของมันเป็นตำนานและแต่ละชิ้นก็มีเรื่องราวของมัน มีอยู่มากมายหลายพันปี มันถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียว นั่นก็คือการสังหารความตายที่รุนแรงและเฉียบพลัน กลายเป็นเจ้าแห่งวิชาที่อันตรายที่สุดตลอดหลายปี นินจาได้ผลิตยาพิษอันตรายร้ายแรง โดยมียาถอนพิษเพียงชนิดเดียว โยโรอิบิสึตอนนี้อยู่กับเซนเซทาเคดะ เขาจะปกป้องมันด้วยชีวิตของเขาเอง และวันนี้เซนเซจะประกาศคนที่จะสืบทอดทายาทคนต่อไปจากเขา โดยมีตัวเก่งอยู่ที่สองคน คนแรกมาซัสึกะ เขาเป็นเหมือนเสือ ทรงอำนาจ มีสมดุล และแน่วแน่ คนที่สองคือเคซี่ ดุจเหมือนสายลมอ่อนโยน เขาสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาจากการฝึกฝน และทุ่มเทอย่างเต็มที่จนเก่งทั้งคู่ เซนเซก็พอรู้ว่ามาซัสึกะไม่ชอบเคซี่ อยากจะไล่เขาออกมาจากสำนัก เคซี่เป็นเด็กที่แม่ต้องมาทิ้ง เขามีแค่รูปใบเดียวเท่านั้น ที่ยังคอยคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ สักวันเขาจะตามหาแม่ให้เจอ มาซาสึกะก็เข้ามาคุยกับเคซี่ เรื่องพ่อและแม่ของเคซี่ เขาพูดถึงพ่อและแม่ของเคซี่ จนเคซี่โกรธเดินเข้าไปหาเรื่องมาซาสึกะ เซนเซก็เข้ามาเจอ เขาจึงเรียกมาซาสึกะไปคุยด้วย เคซี่เป็นเหมือนน้องชาย ไม่ควรทำตัวแบบนั้นกับน้องชาย ควรอยู่อย่างพี่น้อง นี่คือคำสั่งของเซนเซ จนวันต่อมาต้องมีการประลองเพื่อเลือกคนมาสืบทอดต่อจากเซนเซ คู่ชิงนั้นก็คือเคซี่กับมาซาสึกะ ทางคู่ประลองกันอย่างดุเดือด จนเคซี่เริ่มจะเสียท่ามาซาสึกะ มาซาสึกะจึงเข้าไปหยิบดาบของจริงกะว่าจะฆ่าเคซี่ให้ตาย เพื่อจะได้ไม่มีคู่แข่งอีกต่อไป แต่เคซี่ก็หลบแล้วเข้าไปหยิบดาบฟันไปที่หน้าของมาซาสึกะ จนได้แผลทุกคนต่างวิ่งเข้ามาห้าม ให้มาซาสึกะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ เซนเซจึงบอกไว้ว่า เจ้าทำผิดกฎสำนัก เจ้าใช้ดาบจริง และจะฆ่าเคซี่ด้วยความโกรธ เจ้าถูกเนรเทศออกจากสำนัก จงไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ มาซาสึกะเขาก็เสียใจมาก นี่เป็นกฎร้ายแรงที่สุดของสำนัก เขาไม่คิดว่าเซนเซจะกล้าทำแบบนี้กับเขา ตั้งแต่เกิดมา เขาก็รู้จักแต่ที่นี่ เติบโตที่นี่ มาซาสึกะก็ยิ่งจำฝังใจว่าเคซี่เป็นคนที่ทำให้เขาต้องถูกเนรเทศออกจากสำนัก ตัดฉากไปยังเมืองนิวยอร์กหลายวันต่อมา ณ โรงงานเทมเพิลอินดัสเทรียลมีองค์กรหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง องค์กรนี้เรียกตัวเองว่าเดอะริง และวันนี้พวกเขาจะต้อนรับน้องใหม่ โดยใช้สัญลักษณ์เผาไฟให้ร้อน แล้วจี้ไปที่อก นี่คือตาสัญลักษณ์ขององค์กร จะติดตัวไปตลอดชีวิต ตัดฉากมายังรัสเซียได้มีการแถลงข่าวเรื่องการก่อสร้าง การวางท่อ เป็นธุรกิจใหญ่ของรัสเซีย มีเงินลงทุนเป็นจำนวนมาก โดยประธานคิมิทอฟจะมาแถลงการหลังจากการลงนามเสร็จ เขาเข้ามาถึงแล้ว และเข้าไปลงนาม และทันใดนั้นเอง นินจาก็โผล่มาเล่นงานลูกน้องของเขา และเริ่มฆ่าไปทีละคน อาวุธลับถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือมาซัสึกะที่ผ่านตัวเองมาเป็นนินจามือสังหาร งานของเขาสำเร็จแล้ว เขาทำงานให้กับประธานเทมเพิลเพื่อกำจัดคู่แข่งทางด้านธุรกิจออกไปให้พ้น มาซัสึกะโทรไปรายงาน ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ คู่แข่งทางธุรกิจถูกฆ่าตาย ทางสะดวกธุรกิจของพวกเขาต้องไปได้สวย ตัดฉากมายังสำนักเซนเซทาเคดะ วันนี้เขาจะประกาศชื่อทายาทที่จะมารับช่วงต่อจากเขา และจะต้องดูแลโยโรอิบิสึเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันมาทัสึกะก็เข้ามาในงาน เขาบอกว่าเขาต้องเป็นทายาทคนต่อไปในสำนักนี้ เขาคิดว่าเขาสมควรได้ครอบครองโยโรอิบิสึ เซนเซก็ตอบปฏิเสธไป เขาจะไม่มีสิทธิ์ในสำนักนี้อีกต่อไป เขาถูกนิรเทศไปแล้ว มาซัสึกะจึงบอกไปว่าถ้าไม่เลือกเขา ทุกคนจะเสียใจ และมองหน้าเคซี่ นี่คือบาดแผลจากเคซี่ที่เขาจำได้ดี พอตกดึกเซนเซก็เรียกกลุ่มที่เขาไว้ใจมาคุยถึงเรื่องของมาซัสึกะ เขาต้องย้อนกลับมาอีกแน่ เพื่อที่มาทำลายที่นี่ของสำนักนี้ และต้องการโยโรอิบิสึ ดังนั้นโยโรอิบิสึต้องถูกนำไปเก็บไว้อีกซีกโลกหนึ่ง มีชายคนหนึ่งผู้ชายคนเดียวที่เซนเซไว้ใจ ปกป้องมันเพื่อไม่ให้มันตกอยู่ในมือของมาซัสึกะ โดยจะมีคนคุ้มกันทั้งหมด 4 คน เคซี่ นามิโกะ และเพื่อนอีก2คนไปยังสหรัฐอเมริกา คนที่เซนเซไว้ใจ นั่นก็คืออาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขาชื่อว่าด็อกเตอร์พอลเขาเป็นอาจารย์มหาลัยในนิวยอร์ก โดยจะนำโยโรอิบิสึไปซ่อนไว้ในคลังของมหาลัย พวกเขาเก็บซ่อนไว้อย่างดี ไม่มีใครหาเจอแน่ ส่วนมาซาสึกะก็เริ่มเตรียมอาวุธ ทั้งดาบ ดาวกระจาย และชุดนินจา เพื่อที่จะบุกไปยังสำนักของเซนเซ ส่วนพวกเคซี่ก็เข้ามาพักที่บ้านของด็อกเตอร์พอลด็อกเตอร์จึงถามเคซี่ไปว่าทำไมคนต่างชาติอย่างเคซี่ได้ไปอยู่ในสำนักของคนญี่ปุ่น เคซี่จึงเล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาเป็นนาวิกไปประจำอยู่ที่โอกินาวาเขากับแม่จึงต้องย้ายตามไปด้วย แต่พ่อแม่ของเขาทะเลาะกันเป็นประจำจนต้องแยกทางกัน แม่ของเขาก็หนีไปทิ้งให้เขาอยู่กับพ่อ ส่วนพ่อก็เป็นคนขี้เมา กินเหล้าจนเมาแล้วขับรถตกเหว ตอนเขาอายุ 12 ปี จนเขามาอยู่ในสำนักของเซนเซทาเคดะจึงโตมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนมาซาสึกะก็ถึงสำนักของเซนเซ เขาจัดการลูกศิษย์ด้วยฝีมือของเขาที่เก่งที่สุดในสำนัก จึงสามารถจัดการไปอย่างง่ายดายและเข้าไปถึงห้องของเซนเซ มาซาสึกะต้องการโยโรอิบิสึกล่องอาวุธของนินจาคนล่าสุดสุดยอดอาวุธ แต่มันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มันถูกซ่อนไว้เป็นอย่างดี ห่างไกลจากตัวคนชั่ว อย่างมาซาสึกะ เขาจึงเข้าต่อสู้กับเซนเซ อาจารย์กับลูกศิษย์ แต่ดูเหมือนว่ามาซาสึกะไม่อาจเทียบชั้นครูได้ เขาจึงต้องใช้วิธีสกปรก นั่นก็คือการใช้ยาพิษเล่นงานเซนเซ จนเซนเซได้รับบาดเจ็บ ยาถอนพิษมีแค่ขวดเดียวเท่านั้น ถ้าไม่ยอมบอกเซนเซก็จะตาย แต่เซนเซก็ไม่ยอมบอกอยู่ดี มาซาสึกะก็ต้องตัดสินใจปิดชีพอาจารย์ ที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็ก และเสียงโทรศัพท์ของเซนเซก็ดังขึ้นมา เป็นโทรศัพท์มาจากสหรัฐอเมริกา จากนามิโกะโทรหาพ่อของเธอเอง แต่ก็ไม่มีใครรับสายสักคน ตอนนี้มาซาสึกะรู้แล้วว่าพวกเคซี่อยู่ที่ไหน มาซัสึกะจึงโทรไปหาเทมเพิลอยากให้เขาช่วยอะไรบางอย่าง อยากให้เขาส่งคนไปจับตัวนามิโกะเพื่อหาโยโรอิบิสึตอนนี้พวกเขาอยู่บ้านของด็อกเตอร์พอส่วนนามิโกะก็ไม่สบายใจ เริ่มจะเป็นห่วงพ่อแล้ว จนถึงกลางดึก เคซี่และนามิโกะกำลังคุยถึงแม่ของเคซี่อยู่ ก็มีคนมาเคาะประตูหน้าห้องด็อกเตอร์ก็เดินไปเปิดประตู ก็โดนปืนจัดการยิงเข้าหัวตายคาที่ เคซี่และนามิโกะเห็นอย่างนั้นจึงหลบและเพื่อนของเขาสองคนก็เข้ามาต่อสู้กับพวกมัน จนเพื่อนของเคซี่ถูกฆ่าตายไปสองคน เคซี่และนามิโกะหนีการไล่ล่าของพวกมันจนหนีรอดมาได้ ทางคู่ต้องหนีตายไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งในเมือง สิ่งที่พวกมันถามหา นั่นก็คือโยโรอิบิสึคนเดียวที่ต้องการมัน นั่นก็คือมาซัสึกะ นามิโกะรู้แล้วว่าพ่อของเธอต้องถูกฆ่าตายแล้วแน่ๆ ส่วนพวกตำรวจก็เข้ามาที่เกิดเหตุ ตำรวจได้ข้อมูลผู้ต้องสงสัย นั่นก็คือนามิโกะและเคซี่ เขาเข้ามาในประเทศนี้ เข้ามาพักกับดร.พอ ข่าวการตายของด็อกเตอร์ก็ออกไปทั่วประเทศ จนทำให้นามิโกะและเคซี่รู้ว่าพวกตำรวจกำลังสงสัยพวกเขาอยู่ ถ้าเขาไปบอกกับตำรวจ พวกตำรวจไม่มีทางเชื่อแน่ ว่าไม่ใช่ฝีมือของพวกเขา ทั้งคู่ต้องย้ายโยโรอิบิสึเพื่อหลบซ่อนจากมาซัสึกะ พอรุ่งเช้า เคซี่ก็ตื่นขึ้นมา แต่ก็ไม่เจอนามิโกะแล้ว เธอหายไปแล้ว เคซี่ก็วิ่งลงมาดูข้างล่าง ก็เห็นเธออยู่ร้านอาหาร เคซี่จึงเข้าไปหาเธอ เจ้าของร้านก็เริ่มสงสัยในตัวเคซี่และนามิโกะ เขาอาจจะเป็นคนที่ตำรวจตามหา และคนของเทมเพิลก็มาถึง เหมือนเจ้าของร้านรู้ว่าพวกมันกำลังมา พวกมันก็ชักปืนออกมากระหน่ำยิงเคซี่และนามิโกะทั้งคู่ พวกมันไม่สนใจว่าใครจะโดนลูกหลงไปด้วย เคซี่จึงเข้าต่อสู้กับพวกมัน วิ่งหนีลงไปในสถานีรถไฟใต้ดิน พวกมันก็ตามทั้งคู่มาติดๆ เข้ามาในรถไฟจนเห็นทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันอีกรอบ เหมือนพวกมันพยายามจับตัวของนามิโกะ เคซี่ก็สู้ขาดใจเพื่อช่วยนามิโกะจนจัดการพวกมันลงไปได้ ส่วนมาซัสึกะก็มาถึงสหรัฐเข้ามาหาเทมเพิลเขาเข้ามาถามหาสิ่งที่เขาต้องการ ลูกน้องของเทมเพิลจึงเข้ามาบอกว่า พวกเขาจับตัวทั้งคู่ไม่ได้ ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ที่สถานีตำรวจถูกตำรวจจับไปแล้ว มาซัสึกะจึงจัดการคนที่ทำงานพลาดต้องเจอแบบนี้ และบอกให้เทมเพิลหาสิ่งที่เขาต้องการให้เจอแต่ช้ำยังสถานีตำรวจในนิวยอร์กเขต 54 เคซี่และนามิโกะถูกจับแยกเพื่อสอบสวน พวกตำรวจสงสัยว่าทั้งคู่รู้เห็นในการตายของด็อกเตอร์ พวกเขาพยายามอธิบายที่พวกเขาหนีเพราะมีคนกำลังตามฆ่าพวกเขาอยู่ แต่ดูเหมือนว่าพวกตำรวจไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูด พยายามอธิบายยังไงก็ไม่เชื่อ จนมาซัสึกะเข้ามาในโรงพัก และอ้างว่าเป็นทนายความให้กับนามิโกะ แล้วมาซัสึกะก็ตัดสายไฟ ตอนนี้ไฟดับทั้งหมดเคซี่รู้เลยว่าต้องเป็นฝีมือของมาซาสึกะแน่นอน ส่วนพวกตำรวจก็จะพานามิโกะออกมาจากห้อง แต่จะขังเคซี่ไว้อีกห้อง มาซาสึกะเริ่มออกปฏิบัติการเข้าไปจับตัวนามิโกะจากพวกตำรวจ เขาจัดการพวกตำรวจอย่างง่ายดาย นามิโกะพยายามสู้สุดชีวิต ส่วนเคซี่ก็พยายามดึงโซ่เพื่อหนีออกจากห้อง จนเขาหลุดออกมาได้ มาซาสึกะก็เข้าไปจัดการรัดคอนามิโกะจนเธอสลบไป ตอนนี้ได้ตัวนามิโกะแล้ว เขาพาเธอขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อจะหนีออกจากที่นี่ แต่เคซี่ก็มาถึงและเขาต่อสู้กับมาซาสึกะ แต่เคซี่ก็ไม่สามารถต่อกรกับมาซาสึกะได้ จนเขาพานามิโกะหนีรอดไปได้ เธอถูกจับมัด มาซาสึกะก็เข้ามาบอกว่า เขารักพ่อของนามิโกะมาก แต่เขาหักหลัง เขาเนรเทศมาซาสึกะเหมือนหมาข้างถนน เขาไม่ยอมมอบสิ่งที่มาซาสึกะต้องการมากที่สุดให้ มาซาสึกะจึงจำเป็นจะต้องจัดการซินเซ และเขาถามหาโยโรอิบิสึว่าอยู่ที่ไหน ให้เวลาคิด1 ชั่วโมง ลองคิดดูให้ดี ส่วนเคซี่ก็มาหาเจ้าของร้านอาหาร เขาต้องรู้ว่าพวกมันคือใครแน่ พอเจ้าของร้านอาหารเห็นเคซี่ เขาก็วิ่งหนีทันที เคซี่ก็วิ่งไล่ตามจนจับตัวเขามาได้ เจ้าของร้านถูกซ้อมจนบอกมาว่าที่อยู่ของพวกที่ตามฆ่าเคซี่และนามิโกะอยู่ที่ไหน โรงงานเทมเพิลอินดัสเทรียล เคซี่แอบเข้าไปในโรงงาน ก็เจอกลุ่มองค์กรเดอะริง หัวหน้าคือประธานเทมเพิลและเคซี่ก็เข้าไปถล่มพวกมัน จัดการต่อสู้กับองค์กร จับเทมเพิลกระชากลงมาจากชั้นสองและบังคับให้เขาโทรหามาซาสึกะ มาซาสึกะอยากได้โยโรอิบิสึเพื่อแลกตัวกับนามิโกะ เคซี่จึงตอบตกลง เขายอมเอามาให้ นัดแลกตัวที่เขตก่อสร้างที่ 49 ตัดเฟิร์สตอนตี 3ส่วนนายตำรวจที่เคยสอบปากคำเคซี่ก็เข้าไปหาหลักฐานที่พักของด็อกเตอร์พอจนได้ไปเห็นใบเสร็จแจ้งการเสียภาษีนำของเข้าไปในประเทศ ที่เก็บนั่นก็คือมหาวิทยาลัยในนิวยอร์ก ส่วนเคซี่ก็แอบเข้าไปในตึกของมหาวิทยาลัย เพื่อแอบเข้าไปเอาโยโรอิบิสึเข้าไปจัดการรปภจนได้ของออกมา แต่นายตำรวจก็ตามมาจนถึงมหาลัย เข้าไปเล็งปืนที่เคซี่ เขาจะพาตัวเคซี่ไปยังโรงพัก แต่เคซี่ก็ตอบปฏิเสธไป เคซี่ได้บอกไปว่า เขาจะให้ในสิ่งที่ตำรวจต้องการ แต่ก็ต้องแลกในสิ่งที่เคซี่ต้องทำ นายตำรวจจึงยอมให้เคซี่ไปจัดการเรื่องของเขาให้เสร็จ เคซี่เปิดกล่องออกมา อาวุธมากมายที่อยู่ในกล่อง เขาจะเอาไปให้มาซาสึกะ แต่จะให้เขาโดย เคซี่จะใช้อาวุธพวกนี้ปิดชีพมาซาสึกะ จนมาถึงเวลานัดเจอกัน มาซาสึกะก็พาตัวนามิโกะเข้ามาในเขตก่อสร้าง เคซี่บอกให้เขาปล่อยตัวนามิโกะไป ได้ยินแต่เสียงของเคซี่ จนกล่องโยโรอิบิสึถูกหย่อนลงมาให้กับมาซาสึกะ เขาจึงปล่อยนามิโกะไป พอมาซาสึกะเปิดกล่องออกมา มันเป็นกล่องเปล่า ไม่มีอะไรเลย ความโกรธที่เสียรู้เคซี่ก็ยิ่งมากขึ้น ส่วนเคซี่ก็ได้มันไปแล้ว อาวุธทุกอย่างและชุดของนินจา ส่วนแทมเพิลก็สั่งให้ลูกน้องของเขาตามไปฆ่าเคซี่และมาซาสึกะฆ่าพวกมันให้หมด เคซี่ก็พร้อมเข้าจัดการมาซาสึกะ ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเอา ขณะนั้นเอง ลูกน้องของแทมเพิลก็มาถึง มาซาสึกะก็เปิดฉากจัดการพวกมันฆ่าแบบไม่ปราณี ส่วนเคซี่และนามิโกะก็ถูกพวกมันเล่นงานเหมือนกัน ทางคู่ต่อสู้กับพวกมันจนจัดการพวกมันไปได้ทั้งหมด เหลือแค่มาซาสึกะ แต่มาซาสึกะกลับยิงยาพิษใส่นามิโกะ และยาถอนพิษมีแค่ขวดเดียวที่จะช่วยเธอได้ เคซี่ต้องเขาจัดการมาซาสึกะเพื่อแย่งชิงมันมา แต่ดูเหมือนว่าเคซี่จะสู้มาซาสึกะไม่ได้ ด้วยฝีมือและประสบการณ์ จนมาซาสึกะทิ้งยาถอนพิษไป ตอนนี้ไม่เหลือยาถอนพิษแล้ว เคซี่ก็ยิ่งโกรธมากที่เขาทำแบบนั้น เคซี่ก็เขาจัดการด้วยความโกรธ จนมาซาสึกะใช้วิชาหายตัว วิชาขั้นสูงของนินจา เคซี่จึงต้องตั้งสมาธิทำจิตให้นิ่ง เพื่อจะรับมือกับมาซาสึกะ จนมาซาสึกะเข้ามาด้านหลังเคซี่ เคซี่ก็จัดการแทงมาซาสึกะเข้าไปเต็มท้อง จนเขาล้มลง เคซี่ก็รีบวิ่งไปหานามิโกะ เธอหมดสติไปแล้ว เคซี่ก็เสียใจมากที่จะต้องสูญเสียนามิโกะไป เคซี่ยังคิดถึงคำของเซนเซว่าดาบชิโนบิคาทาน่ามีพลังการปิดชีพ แต่เมื่ออยู่ในมือของโคทานินจา มันมีพลังฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วย เคซี่จึงลองดูที่ด้ามดาบ เปิดออกมาก็มียาถอนพิษ เขาจึงเอาให้นามิโกะดื่ม และนามิโกะก็ฟื้นขึ้นมา เธอรอดตายแล้ว ส่วนมาซาสึกะก็ยังไม่ตาย ยังลุกขึ้นมา แต่ก็บาดเจ็บหนักจากการโดนแทง เคซี่จึงเดินเข้าไปหาเขา หยิบดาบขึ้นมา แล้วทำการปิดชีพมาซาสึกะลง และตำรวจก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่ นายตำรวจก็เข้ามาบอกว่า ตอนนี้องค์กรเดอะริงถูกทลายแล้ว แทมเพิลถูกคุมขัง ส่วนเคซี่และนามิโกะก็ให้บินกลับประเทศญี่ปุ่น ทางคู่กลับไปยังสำนักไปเคารพศพพ่อของนามิโกะและสืบทอดสำนักนี้ต่อไป ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการสปอยหนังนินจานักฆ่าพญายม หนังในปี 2009 ครับ สำหรับ IMDb ให้คะแนนหนังเรื่องนี้อยู่ที่ 5.5 เต็ม 10 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ